มาตำเอาเห็ดปวกโพน ยุมหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ดอกเพิ่นรูดครับ น้ำพออีกจุ่มหนึ่งครับ นี่เห็ดมันปูล้วนๆครับ วันนี้สิอยู่ประมาณวังโลกว่าอยู่เนาะ
จ้ะโลกว่าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดคือเก่าครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับพี่น้องสาวกอยเพิ่นเจ็บท้องก็เลยให้เพิ่นหยุดอยู่บ้านครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางขึ้นเขาคือเก่าครับหาเก็บเห็ด มันปูคือเก่าครับ เพราะว่าอยู่ป่าลางเห็ดกับบ่ค่อยมีครับพี่น้อง เลยขึ้นมาอีกเป็น รอบที่สามครับ มาพอกันเสาร์มื้อนี้ก็ เสาร์วันที่หนึ่งครับเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาไม้เก่าคือเก่าครับพี่น้อง ป่าบันสังหอมครับขึ้นมาภูสองตาดครับ อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับไปครับ จอดรถไหวยางลงมาก็สิมาพอลำธารเส้นนี้ครับ ขามลำธารนี้ไปก็ย่างนำทางขึ้นไปกับ คุณละครับหอดภูสองตาดครับ ทางจากห้วยตัวนี้ไปกับประมาณ กิโลอยู่ครับ ขึ้นไปหอดหลังเขา หลุนเมืองน้ำกันครับมื้อนี้ เดินทางนำกันสามสี่คนครับ จุ่มแรกแหกหมานครับ เป็นเห็ดมันปูคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ดอกใหญ่แฮงครับ ดอกงามแฮงครับ ผึ่งหวาครับ เห็นห่างๆครับมื้อนี้ บ่ทันพอเป็นหมู่ครับ มาตามเอาเห็ดปวกโพน ยุมหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ดอกเพิ่นรูดครับ แมงเจาะเพิ่นโอ้หัก ขาขึ้นบ่ได้ครับ จิ้มเนี่ยให้พี่น้อง ถั่วยุ่มเดียวครับ ดอกก็งามนะครับกำลังจู กำลังสีบานครับ น้ำพอนี่จุ่มหนึ่งครับ มื้อนี้เฮ็ดห่างๆครับ ฝนก็ตกเพราะฝนครับ ดอกใหญ่ๆครับเนี่ย หมู่เดียวกันครับ ข้างนี้ยังจูมน้อยอยู่ครับ เป็นจุ่มครับ เกิดห่างๆยายๆกันครับ ขาเพิ่นผูครับ เห็นเห็ดตอนฝนตกครับ ดอกรุ่นนี้ที่ละครับกำลังงามเลย พอเป็นโยมกับพอเรื่อยๆก็ไข่อยู่ครับ ฝนตกแดดออกครับ คอยเก็บคอยเลี่ยมครับมัน สิบ่พอโมใหญ่แห้งครับ เดินทางครับลงไปหารถครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ มาคนเดียวก็หมานอยู่ครับพี่น้อง เห็ดปวกก็พออยู่ครับโพนหนึ่งครับหักบ่หลายครับ เห็ดมันปูก็มื้อนี้ห่างๆครับพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่นจงไว้ก็ยังหันใหญ่ครับ ได้เครื่องตาครับมื้อนี้ตาใหญ่ครับ เดี๋ยวสิ ขับไปบ้านสิไปเทออกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ เอาไปโซ่เสากอยกันครับ สำหรับยอดได้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ หาคนเดียวครับ ดอกท้ายแน่บ่ท้ายแน่ครับฝนก็ตก ส่วนหลายสิบ่ค่อยได้ท้ายครับ ฝนตกก็เก็บเลยครับ เห็ดก็บ่พอเป็นหมู่ปานใดครับบอกเป็นยุออกเป็นจุ่มเป็นยุมครับ จุ่มละสี่ห้าดอก จุ่มละสิบดอกครับ เดี๋ยวไป เบิ่งอยู่เฮือนอีกเทื่อนึงครับพี่น้องกลับไปฮอดบ้านหมดแล้วครับ เดินทางลงมาจากเขาก็ มาฮอดรถก็เที่ยงสิบ่ายแล้วครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ ฝนตกหามมาแต่ป่าครับ
มันเพิ่นได้ของเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มาเห็ดปวกครับไปผู้เดียว ได้โพนหนึ่ง บ่หลายดอกครับสิบ ประมาณสิบดอก
เมื่อวานก็บ่เห็นเนาะเห็ดปวก
เมื่อวานนี้ก็ย่างอยู่เนาะ
เบิดแล้วประมาณนั้นเห็ดปวก
เบิดแล้วนะจำนะ
พี่เด้
เห็นอยู่บ่
ดอกนึง เห็ดมันปูจ้ะบัดนี้
อืม นี่เห็ดมันปูล้วนๆครับ มื้อนี้สิอยู่ประมาณวังโลกว่าอยู่เนาะ
จ้ะโลกลัวจ้ะพี่น้อง
ฝนก็ตกครับ อยู่ป่าเห็ดมื้อนี้ก็สิห่างๆแหน่ครับ ดอกจงไว้ก็บ่ทันใหญ่แรงครับ
ใหญ่ๆงามเลย
พอไปหาไปเก็บหม้องเก่านำเนาะ
จ้ะ
ไปซ้ำมื้อที่สองครับ มื้อนี้ก็เลยห่างๆคันเว้นมื้อก็สิพอได้เก็บอยู่ครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปวันนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ